กระสวยไม่กรอมาดูกันนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเผื่อมันแน่นบีบเข้า ถ้าเผื่อมันหลวมก็คืองัดออกนะครับ อ่ะมานะครับ อันนี้ถ้าเผื่อเราสวมไม่เข้านะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่ารูของกระสวยเนี่ยเขาผลิตมาหลายโรงงานนะครับ อาจจะมีรูเล็กรูใหญ่นะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเราสวมไม่เข้า อ่ะบีบโดยใช้คีมนะครับ บีบนิดนึงนะครับ บีบนิดเดียว ปึ๊บ นะนะสวมเข้าไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเผื่อ บางทีเราสวมเข้าไปแล้วมันหลวมพอมันหลวมแล้วมันจะหมุนฟรีนะครับ พอฟรีแล้วเนี่ย มันจะทำให้มันกรอไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ไขควงง้างนะครับมีแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ กระสวยกอข้างเนี่ยมีมีแค่อย่างเดียวก็คือหลักการง่ายๆนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเหยียบนะครับ